เราไม่มีจานครับผมทุกคนเราก็ใส่ในถุงดีครับ นี่ใส่ในถุงก็กินได้แล้ว ดู ส้มตำเด็ดๆครับผมทุกคน อื้อหือ อื้อหือ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ผมด้วยครับผมทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ทุกคนดูปีกไก่ อื้อหือ อื้อหือ หัวใจ เขาแถมให้โคตรดี ทุกคนนี่ผมได้ซื้อส้มตำใหม่แล้วผมทุกคนดู โอ้ส้มตำตอนเช้าครับผมทุกคนเรารอ รอคนที่คนที่เขามีกุญแจมาเปิดที่ทำงานนะผมทุกคนเราก็กินข้าวรอเลย ผมได้ทำการห่อข้าวมาจากที่บ้านเอง นี่ห่อข้าวมาเอง อืมทุกคนแซ่บๆส้มตำแซ่บๆครับผมทุกคน ยังไงก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคนขอให้ทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยด้วยนะครับผมทุกคนดูวันนี้เราได้ส้มตำแล้วก็ปีกไก่ครับผมทุกคนนี่ส้มตำตอนเช้าๆครับผมทุกคน แล้วผมห่อข้าวมาเองนะผมทุกคนนี่ แล้วมีแอปเปิลที่ผมกินเมื่อคืนนะผมกินไม่หมดผมก็เลยเอาแอปเปิลมากินด้วยผมทุกคนเพราะว่าผมชอบกินแอปเปิลมากครับผมทุกคน ไปก่อน โหทุกคนนี่เรานั่งพื้นเลยนะแต่ผมใช้รองเท้ารองนะมันจะได้ไม่เจ็บขาเราครับผมทุกคน มามาทุกคนกินข้าวด้วยกันนี่ ส้มตำไม่มีจานนะผมทุกคนผมก็จะใส่ในถุงอย่างเงี้ยเราก็กินกันเลยทีเดียวเชียวครับผมทุกคน ทุกคนนี่ ทุกคนมากินด้วยกันนะ ทุกคนแซ่บๆแต่ไม่มีจานครับผม แดงทำอะไรอ่ะไอแดงมันมานั่งมองผมนะทุกคนดูนั่งมอง ทำอะไรนี่ โอ้ยทุกคนกินข้าวไปเลยเจ้าแดง อย่ามากวนได้เปล่า ใครว่าไม่ร้อนก็ร้อนเหมือนกันนี่หว่า เราไม่มีจานครับผมทุกคนเราก็ใส่ในถุงดีครับ นี่ใส่ในถุงก็กินได้แล้ว ดู ส้มตำเด็ดๆครับผมทุกคน อื้อหือ อื้อหือ ข้าวที่หุงที่บ้านครับ อืม มีแอปเปิ้ลด้วยทุกคน โห เผ็ดเหมือนกันเนี่ย อือหือ เผ็ด สองสามคำรู้เรื่องเลยทุกคน คนดู ผักบุ้งโคตรไปเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ผมด้วยผมทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ส้มตำร้านเนี้ยผมชอบซื้อมากเลยเพราะว่ารสเขามันเข้มข้นอ่ะจัดจ้าน ผมชอบจัดจ้าน ตอนเช้าๆก็กินข้าวกันเยอะๆด้วยนะทุกคนจะได้ตั้งใจทำงานกันทุกคนดู อือหือ อืม สุดยอด ทนดูปีกไก่ อืม ไก่สุดยอด ซูซ่าซูซ่าแซ่บๆ เผ็ดด้วยครับผม
นี่คือพวกเราทุกคนขออุทิศตนด้วยความซื่อสัตย์ นี่คือรวมไทยสร้างชาติเราขอประกาศพรรคของคนไทย นำทีมโดยพีรพันธ์ คนทำงานมีความตั้งใจ หมดเวลาแบ่งพวกแบ่งฝ่ายรวมหัวใจรวมไทยสร้างชาติ
สุดยอด เมื่อกี้เขาขับรถเลือกตั้งครับผมทุกคน ทุกคนคือว่าเผ็ดมาก ส้มตำเผ็ดมากทุกคน จัดจ้านจริงๆทุกคนดู ทุกคนดู อืม โอ้เผ็ด อืม เผ็ดมากทุกคน โอ้โห สุดยอดเลย ทุกคนดู อืม ไปย่างปีกไก่ย่าง โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย สุดยอดจริงเลย เหงื่อออกอย่างเยอะเลย คนดู อืม <coughs> ร้านเขาแถมกลิ่นมาให้ด้วยนะ หัวใจ เขาแถมให้โคตรดี ใจดีมาก เผ็ดมาก ทุกคนดู อืม เผ็ดมากทุกคนแล้วก็ประตูโกดังยังเปิดไม่ได้นะไม่มีคนเอากุญแจมาผมทุกคน แล้วผมไม่ได้ซื้อน้ำมากินด้วยแล้วก็เข้าไปกินน้ำไม่ได้ด้วยทุกคน เผ็ดมาก มันเผ็ดแต่มันอร่อยนะ สุดยอดจริงเลย แอปเปิลครับผมทุกคน เราตามต่อด้วยแอปเปิลเพราะว่ามันเผ็ดไม่ไหว เป็นจริงทุกคน ผมว่าจะพอเลยนะ โอ้ทุกคนเผ็ดมาก ยังไงทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับผมทุกคน แอปเปิลครับผม ผมลาไปก่อนครับผมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมทุกคนบ๊ายบายครับ คนดู ดับเผ็ดด้วยแอปเปิล เพราะเราไม่มีน้ำเราเข้าโกดังไม่ได้ตอนนี้กุญแจยังไม่มาครับผม อืม อืม สุดยอดอร่อย